โอเคนะครับวันนี้ก็จัดไป 12,000 บาทนะครับเข้า True Money Wallet จากแอปหาเงินมาใหม่เลยเนาะซึ่งเพียงแค่เราดาวน์โหลดนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะได้รับเงินแล้วเนาะซึ่งวันนี้อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าทำเงินได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้เงินจำนวนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับแต่ตัวนี้ผมก็จะไปสุ่มแจกให้เนาะ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะเป็นสองการทำงานของแอปนี้นะครับเพียงแค่เรากดดูวิดีโอตัวนี้เนาะ
가라! 가라! 하지
ก็จะมีวิดีโอนะครับขึ้นมาให้เราทำการรับชมเหมือนกับดู TikTok ดู YouTube ดูอะไรปกติเลยนะครับซึ่งการดูแต่ละครั้งจะได้รับเหรียญมาด้วยเนาะเราก็นำเหรียญที่เราได้รับจากการดูคลิปนะครับมาทำการแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้เนาะสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับหรือว่าดูอยู่นะครับแล้วสนใจตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการติดตั้งแอปได้ตามผมเลยนะครับ นะครับขั้นตอนแรกนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์โหลดใต้คลิปมาเลยนะครับกดมามันก็จะพาเพื่อนๆนะครับเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการดาวน์โหลดเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามานะครับเราก็ทำการก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นตรงคำว่า enter code เนาะกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะพิมพ์โค้ดได้ตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็น WJ นะครับ SL 6M นะครับตัวนี้นะครับการที่เราใส่นะครับจะได้รับในส่วนของ 1,500 coin นะครับฟรีๆเลยเนาะจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเป็น WJSL6M นะครับตัวนี้ก็กด confirm ได้เลยเนาะหลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับ ก็คือแอปนี้นะครับการทำงานเนี่ยก็จะมี ในสองการหาแต้มอยู่หลักๆ ก็คือ 3 อย่างนะ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นหน้าแรกตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นเลเวลตัวนี้ก็จะเป็นในสองการอัปเกรดไปเรื่อยเนาะตัวนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับโดยการที่ กดตัวนี้เนาะถ้าเกิดใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่เนี่ยมันก็จะมีให้เราทำการอัปเกรดนะโดยการใช้เหรียญอัปเกรดเนาะซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็คือแค่มาอัปเกรดแล้วก็มากดรับเหรียญตรงนี้เนาะก็จะเป็นการ get coin นะครับก็วิธีการเปิดตัวนี้นะแรกๆนะครับตอนแรกมันก็ยังไม่เปิดให้นะครับเพื่อนๆนะครับต้องทำการดาวน์โหลดแอปก่อนเนาะก็คือเลื่อนไปด้านล่างนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดเนาะมันถึงจะเปิดให้นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนนะใครที่อยากจะเล่นนะครับก็ลืมบอกนะลิงก์โหลดลิงก์สมัครนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับก็ กดไปที่ลิงก์โหลดนะครับแล้วก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับในส่วนแอปนี้เนาะ ส่วนใครที่ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากให้แจกนะครับในสองเงินที่ผมถอนไปในสองแอปนี้เนาะก็คือผมจะแจกทั้งหมดเลยนะถ้าเกิดมันถอนได้ทั้งหมดเนาะ ใครที่อยากจะได้นะตัวนี้ก็คอมเมนต์มาเลยเนาะเพราะว่าตัวนี้ผมจะแจกอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ เดือดร้อนตรงไหนหรือว่าอยากให้แจกเป็นซองอยากให้แจกเป็นรายบุคคลนะครับตัวนี้ก็คอมเมนต์มาได้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการโหลดแอปแล้วกันเนาะ เพราะว่าแอปแบบมันมีเยอะมากนะครับที่ขึ้นมานะแล้วแต่ละเครื่องเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการโหลดเนี่ยโหลดยังไงให้มันผ่านนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่โหลดไปยังไงก็ไม่ผ่านนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีการเลือกแอปเนาะว่าต้องโหลดยังไงให้มันผ่านนะครับ อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดอันแรกเนี่ยถ้ามันมีคำว่าซูเปอร์นะครับตรงนี้เนาะ ตัวนี้นะครับโหลดผ่านก็จริงนะแต่ว่า เราก็ต้องทำภารกิจเนาะแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นแอปที่เกี่ยวกับการพนันนะครับตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ทำการโหลดเนาะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ คือสามอันแรกเนี่ย ก็เกี่ยวกับการพนันหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่แนะนำให้โหลดเนาะ แล้วก็อันไหนที่โหลดได้นะ ก็คือเกมอย่างนี้นะครับ เกมนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะเพราะผมก็เคยโหลดมาแล้วนะวิธีการทำนะครับ เราก็ อ่านก่อนเนาะก็คืออย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่า get and open the app นะก็คือการกดติดตั้งแล้วก็เปิดเข้าไปที่ตัวแอปนะครับ อย่างที่2เนี่ยก็คือการ บางแอปนะครับ มันก็จะให้เราทำการเติมด้วยนะตัวนี้ไม่แนะนำให้เติมนะครับอย่างเช่นแอปนี้แค่เราดาวน์โหลดนะครับเราก็ได้รับเหมือนกันเนาะก็จะเป็นเขาเรียกเป็นแท็กนะครับ ก็จะเป็น1แท็กเนาะเพราะว่าในแอปนี้นะครับดาวน์โหลดหรือว่าทำภารกิจได้ทั้งหมด2แท็กนะครับ ก็คือกด get ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกที่จะไปทำการดาวน์โหลดได้เนาะ โอเค ตัวนี้ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นอย่างนี้นะก็คือมันอาจจะบั๊กเราก็ไปแอปอื่นได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ ก็คือ สำหรับใครที่ อยากจะหารายได้จากแอปนี้จริงๆเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งมีเวลานะครับ ก็เพิ่งได้มาอัปเดตแล้วก็มาสอนนะครับ ถ้าเกิดหน้าแรกเนี่ยตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่โหลดเฉยๆนะครับไม่มีการเติมเงินเข้าไปเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำเนาะนี่ก็กด get ไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบางแอปมันก็ไม่มีนะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูของการพนันนะตัวนี้ผมก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับใครที่ อยากจะเล่นเนี่ย ตัวนี้ ก็คิดดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมขออนุญาตบอกแล้วกันนะว่าส่วนมากนะก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราโหลดผ่านแล้วเนี่ย มันก็จะง่ายนะในสองการถอนเงินเนาะ อย่างเช่นเกมนี้แล้วกันนะครับ XO แล้วกันนะเพราะเพื่อนๆบางคนอาจจะขึ้นแตกต่างจากของผมเนาะของผมก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะ เรากด get ได้นะครับ แต่บางแอปมันก็ไม่มีนะครับนี่ถ้าเกิดบางแอปที่มันมีมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ติดตั้งใน2แอปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปอ่านนะว่าเราต้องทำยังไงบ้าง หรือว่าเราแค่เล่นไปเฉยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนไปติดตั้งแอปเนาะก็อันแรกก็เหมือนติดตั้งแอปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่านแล้วถ้าเกิดเราผ่านในส่วนของการดาวน์โหลดแอปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ มากด get ตรงเหรียญได้นะตรงนี้มันก็จะเดินไปนะไอคนตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเดินไปเก็บเหรียญไปเรื่อยเนาะซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็แค่เก็บเหรียญ รอเก็บเหรียญนะครับ หลังจากที่มันเดินเสร็จเนาะถ้าเกิดเราอยากได้เหรียญเยอะก็อัปเกรดนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับผ่านไปแล้วนะครับ อย่างที่2เนี่ยก็ จะได้มาจากกิจกรรมในสองการดูวิดีโอตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงดูวิดีโอเนาะ ก็จะมีวิดีโอนะครับขึ้นมาให้เราทำการรับชมเนาะก็เหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับแต่ตรงนี้จะได้รับเหรียญมาด้วยเนาะซึ่งการดูแต่ละครั้งนะครับจะได้รับเหรียญด้วยเนาะอย่างเช่นผมดูคลิปMr. Beast นะครับ ก็กดเข้าไป
We are going to spend 24 hours on top of one of the
นี่นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมดูคลิปนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูได้เรื่อยๆเลยนะครับก็เหมือนซึ่งเราสามารถที่จะดูได้นะครับแล้วก็ความคมชัดเนี่ยก็เท่ากับดู YouTube ปกติเลยนะครับแต่ตรงนี้จะได้รับเหรียญด้วยนะวิธีการได้รับเหรียญเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นดู2นาทีบ้างนะครับได้400เหรียญนะครับดู10นาทีได้ 1,000 เหรียญเนาะ แล้วก็ดูสูงสุดก็คือ180นาทีนะครับก็คือได้รับ 8,000 เหรียญนะซึ่งตอนนี้เราสามารถที่จะเลื่อนดูได้ปกติเลยนะครับก็ดูไปเรื่อยได้ใครที่อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่คือการหาแต้มนะครับในแบบที่2นะครับก็คือ ถ้าหลักๆเนี่ยก็จะมี 3 ขั้นตอนนะครับใน 2 แอปนี้เนาะส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะแนะนำที่มันได้เหรียญเยอะๆเนี่ยก็คือการชวนเพื่อนนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเชิญได้จริง ๆ เลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ ทุกคนนะย้ำว่าทุกคนนะที่ดูคลิปนี้สามารถเชิญได้นะวิธีการเชิญนะครับกดมาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะมีให้เราส่งไปที่ Facebook หรือว่า Message นะครับ Twitter หรือว่า Line ต่างๆนะครับหรือเราจะ แชร์เป็นลิงก์ก็ได้นะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ส่งไปที่ Message นะครับก็จะมีลิงก์อยู่แล้วเนาะเราสามารถจะคัดลอกเป็นลิงก์ก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางใต้คลิปผมมาได้ หรือว่าใครจะชวนเป็นแบบรหัสเชิญนะครับก็ได้เนาะส่วนรหัสเชิญของผมนะครับก็จะเป็น WJSL6M นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปใส่ได้นะเพราะว่า ตัวนี้ผมก็ใส่ไปแล้วนะวิธีการใส่เนี่ยกดเข้ามาตรงช่องตรงคำว่าฉันนะครับตัวนี้ผมใส่รหัสของเพื่อนคนอื่นไปแล้วนะครับ ก็คือ มันก็ใส่ไม่ได้เนาะก็คือวิธีการใส่คือกดตรงป้อนตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ใส่เนี่ยก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเนาะซึ่งเราก็ได้เพื่อนก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นภารกิจพิเศษนะครับที่เราจะได้รับจากการที่เราชวนเพื่อนเนาะก็จะเหมือนกับเหมือนมันเชื่อมต่อกันนะครับ connect กับ กิจกรรมชวนเพื่อนเนาะคือตัวนี้นะครับ วิธีการชวนนะก็ไม่ได้ยากนะก็คือเป็นการที่เรากดมาที่ ลิงก์นะครับแล้วดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเพื่อนเนาะตัวนี้เราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับหรือว่าเพื่อนเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในของการเล่นตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันครบ100เนี่ยก็จะได้รับเงิน300บาทนะครับต้องชวนประมาณ20กว่าคนเนาะหรือประมาณเกือบ30คนเลยนะครับเพื่อที่จะถอน300บาทนี้ได้เนาะ ซึ่งหากเราได้รับนะครับมันก็จะมารวมกับตรงนี้นะก็จะเป็นเงินที่เราสามารถถอนได้นะครับก็จะเป็นเงินจริงๆเลยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกจำนวนเงินนะครับเพราะว่าขั้นต่ำสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ก็จะมี10บาท15แล้วก็30 50นะครับแล้วก็100 200ประมาณนี้เนาะซึ่งผมก็ถอนไปทุกยอดนะครับซึ่งผมถอนไปจากแอปเนี้ยประมาณ 8,590 บาทแล้วนะครับก็คือถอนไปเยอะมากนะครับก็ได้รับเงินมาทุกครั้งเลยนะเงินก็จะเข้าทันทีเลยนะครับหลังจากที่เรากดถอนเนาะ ซึ่งเราก็เลือกจำนวนเงินได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีเงินตัวนี้เยอะนะครับพอที่จะถอนเนาะแล้วก็เลือกถอนได้เลยนะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับวิธีการแก้เนี่ยก็คือเขายังบอกว่าคุณต้อง คือเราต้อง แบบว่าต้องการอีกหนึ่งแท็กนะครับเพื่อที่จะถอน200เนาะก็คือเราต้องทำภารกิจนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยตรงนี้ไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่า หลังจากที่เราเชิญเนี่ยตรงแท็กอะไรต่างๆนะก็จะหายไปเนาะ ก็แนะนำเลยนะสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนตรงนี้ผมก็แนะนำแต่ว่าสายฟรีก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเก็บยากนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ เป็นสายดูวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะเพราะว่าแอปนี้มันหาแต้มค่อนข้างง่ายนะครับหรือว่าใครที่อยากจะใช้เวลาว่างจริงให้เป็นประโยชน์นะครับเราก็ดูไปเรื่อยก็ได้นะครับเก็บสะสมถ้าเกิดครบ10 บาทนะครับก็ถอนไปเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดต แล้วก็การสอนอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับแต่ว่าต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็ คิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะหลักๆ3อย่างนะครับที่เพื่อนๆควรจะรู้เกี่ยวกับแอปนี้เนาะแล้วก็วิธีการหาแต้มการถอนเงินอะไรต่างๆนะครับ สำหรับใครที่อยากให้สอนอีกในคลิปหน้านะครับ ก็แนะนำให้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะ อยากให้สอนแอปอื่นนะครับแบบละเอียดนะตอนนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ